รู้หรือไม่ ต้นเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้มีวันสำคัญสำคัญทางพระพุทธศาสนาด้วยนะสำหรับใครหลายๆคนที่ชื่นชอบกันเข้าวัดทำบุญ หรือชอบที่จะพาครอบครัวคนรัก ไปเที่ยวสนุกสนุกหรือหาของอร่อยๆในบรรยากาศงานวัดที่คุ้นเคย คงจะทราบกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ว่าเดือนสิงหาคมนั้น มีทั้งวันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษาเลยค่ะ และแน่นอนหากมีงานสำคัญสำคัญสักงานแล้ว การแต่งกายเครื่องประดับก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งของผู้หญิงกันอีกด้วยนะคะ หากใครมีแพลนจะไปเที่ยวหรือทำบุญกันอยู่แล้ว ลองชวนคนข้างๆ มาใส่ชุดไทยสวยๆ มาอวดโฉมกันพร้อมประดับประดาไปด้วยเครื่องประดับไทยดีๆสักชิ้น ก็ถือเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยนะคะ แต่หากพูดถึงเครื่องประดับไทยแล้ว พูนทรัพย์ก็พร้อมที่จะดูแลและให้คำปรึกษาเรื่องเครื่องประดับไทย ด้วยงานฝีมือและไม่ซ้ำใครอีกด้วยนะคะ พูนทรัพย์ อนุรักษ์ สืบสานเครื่องประดับไทย